แผลในใจคือการเดินทางที่ไม่มีใครอยากจะเดิน แต่ต้องเดินไปอยู่ดี มันเป็นบาดแผลที่เห็นไม่ได้ แต่รู้สึกได้ทุกวันทุกวินาที คุณอาจไม่อยากให้ใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป แผลเหล่านั้นสอนให้เราเข้มแข็งขึ้น คุณเคยโยนหินลงไปในน้ำไหม มันสร้างคลื่นที่กระจายออกไปเรื่อยๆ เหมือนกับการเจ็บปวดในใจ มันอาจจะทำให้เราโซซัดโซเซในช่วงแรก แต่ในที่สุดคลื่นกลับจะออกไปเบาๆ ปล่อยให้เราได้ทุกข์ได้สุขจากมัน การใช้ชีวิตในโลกที่มีแผลใจอาจทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว แต่รู้ไหม แผลของคุณทำให้คุณได้พบกับความกล้าหาญในตัวเอง มันช่วยให้คุณเห็นค่าของคนรอบข้าง มันทำให้คุณรู้ว่าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายจิตใจคุณได้อีก อย่าลืมว่าแผลในใจทำให้เราเติบโต มันหมายถึงมีประสบการณ์ มีเรื่องราวที่จะเล่าให้คนอื่นฟัง เพียงแค่ยอมรับมันให้ได้ แล้วจะพบว่าเราสามารถยืนหยัดได้แม้ในวันที่มืดมนที่สุด คุณเคยมีแผลในใจที่ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นไหม มาแชร์ประสบการณ์ของคุณกันในคอมเมนต์นะ